ตอนที่ 19 สราชสีห์สวรรค์ หลังจากหยางฉีเย่เดินจากไป ชินหยุนก็เริ่มการฝึกก้าวอัคคีเมฆา เขาหลับตาลงและเริ่มย่อยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับวิชาก้าวอัคคีเมฆาที่อยู่ภายในใจ ปรมาจารย์วิชายุทธได้อธิบายเอาไว้ส่วนหนึ่งแล้ว และก็ยังได้หยางฉีเย่ช่วยชี้แนะเส้นทางอย่างไม่มีปิดบัง ทำให้ภายในใจของชินหยุนเกิดความซับซ้อนทางคำอธิบายภายในใจจนต้องเริ่มประมวลความคิดให้ดี ทว่าเรื่องราวกลับแปลก ขณะที่เขาจัดเรียงความคิดอยู่นั้น พวกมันกลับเริ่มกระจ่างขึ้นมา เป็นแบบนี้ ชินหยุนลืมตาขึ้นและยิ้มออก เขาคล้ายรู้แจ้งได้อย่างกะทันหัน หลังจากนั้นเขาเริ่มโคจรพลังปราณตามวิธีการที่ได้เรียนรู้มา เพียงอึดใจถัดจากนั้นชินหยุนสัมผัสได้ถึงกระแสความร้อนของอากาศภายในร่าง คลื่นอากาศนั้นยิ่งมายิ่งร้อนแรงขึ้น มันยิ่งขยายขนาดใหญ่มากขึ้น ไม่นานนัก เขารู้สึกได้ว่าร่างกายตัวเองเบาลงทีละน้อย เพื่อใช้งานก้าวอัคคีเมฆา เราต้องเร่งความเร็วการสร้างคลื่นอากาศความร้อน ตอนนี้ออกจะช้าไปบ้าง หลังฝึกฝนครั้งแรกเรียบร้อยชินหยุนจึงเริ่มอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ใช้เวลาราว 30 วินาที หากเขาอยู่ในระหว่างการต่อสู้ คงไม่มีเวลามากถึงขนาดนี้อย่างแน่นอน ดูเหมือนต้องฝึกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าจะได้เรื่อง คราวนี้เขาจึงเน้นการฝึกจัดสรรปันส่วนพลังภายใน และค่อยเริ่มการควบแน่นพลังภายในให้เข้ากับเคล็ดวิชา หากมองเคล็ดวิชานี้โดยผิวเผิน มันคือเคล็ดวิชาท่าเท้าที่งดงาม มีเพียงต้องผสมผสานเคล็ดวิชาพลังภายในจึงสามารถแสดงผลร่วมกันให้เกิดเป็นเคล็ดวิชาที่สมบูรณ์ได้ หากทำได้ถึงขั้นนั้นเท่ากับว่าเขาสำเร็จการฝึกขั้นต้นแล้วนั่นเอง กว่าหยางฉีเย่จะกลับมาก็ช่วงบ่าย นางเพียงนำมื้ออาหารกลางวันมาให้ชินหยุนก่อนเร่งร้อนออกไป ซึ่งครั้งนี้เขาไม่ทราบว่านางไปที่ใดหรือทำอะไร หลังชินหยุนจัดการมื้อเที่ยงเรียบร้อย เขาก็เริ่มการฝึกก้าวอัคคีเมฆาต่ออีกครั้ง พร้อมกันนั้นก็เริ่มการโคจรก้าวอัคคีเมฆาด้วยพลังปราณไปด้วย ในช่วงบ่ายดวงตะวันทั้งเก้ากำลังเผาไหม้ผืนแผ่นดิน ภายใต้ดวงตะวันร้อนแรงร่างท่อนบนของชินหยุนเต็มไปด้วยเหงื่อจนเปียกโชก ในตอนนี้เขาสามารถปลดปล่อยพลังปราณของก้าวอัคคีเมฆาได้ภายใน 15 วินาทีแล้ว เป็นผลให้ร่างกายของเขาเบาขึ้น แต่เขายังรู้สึกเวลาเท่านี้ยังไม่น่าพอใจ สำหรับวิชาเคลื่อนไหวจำเป็นต้องปล่อยพลังปราณให้ได้ภายใน 3 วินาที หากไม่ถึงขั้นนั้นแล้วก็ไม่มีทางใช้ประโยชน์ในการต่อสู้ได้ ที่เขาทำก็คือการโคจรพลังปราณและฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยิ่งแสงตะวันเข้มข้นเพียงใด พลังวิญญาณที่ดวงตะวันทั้งเก้าถ่ายทอดออกมาก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ชินหยุนใช้สร้อยวิญญาณเทวะเก้าตะวันเพื่อดูดซับพลังของตะวันทั้งเก้าเข้าสู่ร่างกาย มันไหลเวียนอย่างรวดเร็วและฟื้นฟูเขาจากความรู้สึกเหนื่อยล้า หากเป็นผู้อื่น พวกเขาเหล่านั้นจะไม่มีทางเอาแต่ฝึกฝนพลังปราณเพื่อวิชาเคลื่อนไหวซ้ำแล้วซ้ำเล่าเช่นนี้ได้ เพราะพวกเขาไม่มีพลังปราณมากพอจะหล่อเลี้ยง หลังจากช่วงบ่ายผ่านพ้นการฝึกอันหฤโหด ไม่เพียงชินหยุนรู้สึกคุ้นเคยกับพลังปราณอัคคีเมฆา เขายังได้รับความสามารถในการควบคุมพลังธาตุและพลังปราณเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เราสามารถปลดปล่อยพลังปราณอัคคีเมฆาได้ภายใน10 วินาที สงสัยจริงว่าประมาณนี้คือระดับใด ชินหยุนเช็ดคราบเหงื่อขณะนั่งลงพักผ่อน ตอนนี้ตะวันใกล้ลาลับฟ้าแล้ว ขณะเขามองดวงตะวันตกดินที่ลึกลับทั้งเก้าและงดงามอยู่นั้น สายตาเขาคล้ายเหม่อมองไปไกลยิ่งกว่า พลังที่ประทานแก่เขาโดยดวงตะวันทั้งเก้าเป็นผลให้เขารู้สึกคารวะโลกนี้จากใจจริง ถึงตอนนี้เขารู้สึกได้ถึงความสงสัยแรงกล้าและความปรารถนาที่จะอยากรู้จักโลกใบนี้มากขึ้น ทำไมดวงตะวันทั้งเก้าถึงเกี่ยวข้องกับพลังวิญญาณเก้าตะวันได้กัน ชินหยุนคิดเช่นนี้กับตนเองขณะมองดวงตะวันสีแดงทั้งเก้าคล้อยลับขอบฟ้าไป หยางฉีเย่นำมื้อเย็นกลับมาด้วย เป็นเนื้อสัตว์สำหรับบำรุงกำลังชั้นดี รวมทั้งยังมีจานอื่นที่ประกอบด้วยสมุนไพรมีสรรพคุณทางยา กระทั่งมีซุปเนื้อ อาจารย์เรื่องการประลองยุทธราชสีห์สวรรค์เป็นอย่างไรบ้าง หลังชินหยุนล้างมือเรียบร้อย เขาจึงกลับมาที่โต๊ะและเอ่ยถามทั้งรอยยิ้ม พรุ่งนี้เริ่มลงทะเบียนและการประลองอย่างเป็นทางการจะเริ่มขึ้นภายในอีก5 วันหยางฉีเย่นำอาหารออกจากกล่องไม้ขนาดใหญ่ เจ้ากินตามสบายเลย ข้ากินมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้อาจารย์ไปที่ใดมากัน วันนี้ทั้งวันข้าไม่เห็นท่านเลย ชินหยุนเอ่ยถามระหว่างกินไปด้วย ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ